สวัสดีครับผม นายธนวิชญ์ เหมทิวากร รหัสนักศึกษา 5501001620093 ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ จะมาทำชิ้นงานอะไรก็ได้เป็นใบพัดนะครับ ก็ เริ่มกันเลยครับ เริ่มแรกนะครับให้ ใช้คำสั่งสเก็ต เลือก front plane นะครับ แล้วก็ ใช้คำสั่ง circle วาดวงกลม ขนาด diameter 20 มิลนะครับ แล้วก็ ใช้คำสั่ง extrude นะครับ ขึ้นมา 20 เยอะไป ขึ้นมา 10 มิล ติ๊กถูก โอเค จากนั้นเราจะ insert sketch ที่ พื้นผิวด้านบนนะครับ ใช้คำสั่ง circle เหมือนเดิมนะครับ โดยให้ มีขนาด diameter สำหรับวงกลมนี้เป็น 10 มิล จากนั้นให้ใช้คำ สั่ง extrude cut extrude นะครับ ก็ to all ติ๊กถูก โอเค จากนั้นใช้คำสั่ง fillet ยังก็ได้ เดี๋ยวเราจะใช้ คำสั่งสร้างเพนใหม่ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็ ให้เลือก พื้นผิว วงกลมด้านนอกนะครับ แล้วก็เลือก front plane ไม่ได้ โอเค เลือก top plane นะครับ แล้วก็ติ๊กถูก จากนั้นนะครับ insert sketch ที่ plane 1โดยทำการวาด เส้นตรง ขึ้นมานะครับ โดย เดี๋ยวเราใช้เส้นนี้นะครับ เป็นเส้นอ้างอิงในการสร้างเพนต่อไปนะครับ โอเค แล้วก็ กำหนดความสัมพันธ์นิดหน่อยนะครับ ให้มัน equal โอเค จากนั้นก็ กำหนดขนาด อยู่ไหนวะ กำหนดองศาโดย Smart Dimension นะครับ ให้มี ขนาด 80 80 ลบ 180 101 โอเค โอเค เสร็จแล้ว กำหนดข้างเดียวก็พอนะครับ เพราะว่าเราใช้ คำสั่ง equal ใช้กำหนด relation เป็น equal ไปแล้วนะครับ ก็ ไม่ต้องกำหนดความยาวก็ได้นะครับ เราไม่ได้ใช้เส้นนี้ทำอะไรต่อ ใช้เป็นเส้นอ้างอิงเฉยๆ ก็ จากนั้น exit sketch นะครับ แล้วก็ใช้กด new plane นะครับ เลือก plane ที่ 1 แล้วก็เลือกเส้นที่เพิ่งสร้างไว้ โอเค จากนั้นก็ติ๊กถูก โอเค แล้วก็ อุ๊ย อ้าว แล้วก็ ขยายมันออกมาหน่อยนะครับ มันดูไม่ค่อยชัด โอเค เรา เพื่อไม่ความไม่งง เรากดซ่อนเพนที่ 1 ก่อนนะครับ แล้วก็ กด คำสั่ง section view นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะงง เปลี่ยนเป็นเพนที่ 2 นะครับ แล้วก็ติ๊กถูก โอเค จากนั้นก็ insert sketch ที่เพนที่ 2 นะครับ แล้วก็ ให้วาด ตัวใบพัด นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ไม่หล่น อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอเค ก็ กำหนดความสัมพันธ์เป็น equal ติ๊กถูก แล้วก็ใช้คำสั่ง t point arc สร้างใบพัด ตามใจเราเลยนะครับ ก็ เอาให้มันดูขนาดเหมาะสม โอเค จากนั้นก็ หลังจากนั้นเราสามารถทำการปรับเปลี่ยนได้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้กำหนดขนาดลงไปนะครับ ก็ ปรับเปลี่ยนได้ตามเห็นสมควร โอเค ใหญ่ไปไหมเนี่ย ไม่หรอก ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค ประมาณนี้ก็พอ แล้วก็ กดคำสั่ง extrude นะครับ เลือก option ชนิดมันเป็น mid plane นะครับ แล้วก็ ให้มีความหนา 1 มิล แล้วก็ติ๊กถูก โอเค จากนั้นนะครับ เราจะ กด ออกจาก Session View ก่อนนะครับ แล้วค่อย ใช้คำสั่ง fillet โอเค จากนั้นเราใช้คำสั่ง fillet ครับ เลือกตรงนี้ แล้วก็ 5 มิล ส่วนตรงนี้ ให้มีรัศมี โอ้ย 1 มิล ติ๊กถูก โอเค จากนั้นตรงนี้ ก่อน ให้มี fillet มีรัศมี 5 มิล 5 หรือ 10 ดิ โอ้ยเยอะไปอ่ะ 3 มิล เยอะไปพออ่ะ โอเค ข้างใน นี้ fillet รัศมี 0.5 พอ โอเค แล้วก็ด้านหลังก็เหมือนกัน 0.5 โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน 0.5 อยู่ไหนวะ กากบาท fillet 0.5 ติ๊กถูก โอเค จากนั้นใช้คำสั่ง circular pattern นะครับ กับ fillet 5 เกี่ยวอะไรเนี่ย แล้วก็ อันนี้ด้วย โอเค แล้วก็ 3 equal space แกนตรงกลาง กด view นะครับ แล้วก็เลือก temporary x แล้วก็เลือกแกนตรงกลาง โอเค ติ๊กถูก โอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ